ดีฮะทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องซูเปอร์แฟรงค์ วันนี้ฮะเราจะเข้าไปในดินแดนที่เขาว่ากันว่าจะมีสิ่งมีชีวิตตัวยักษ์ใหญ่บึ้มเราจะต้องเข้าไปปราบยักษ์เพราะยักษ์จะไล่ฆ่าเราตัวเยไล่ทำลายข้าวของด่านนี้จะเป็นด่านร่วมกันสามัคคีเรากับเพื่อนๆทุกคนต้องลุมตะลุมบอลตืบยักษ์ให้ตัวเย และเขาว่ากันว่ามันจะมีการเซอร์ไพรส์ด้วยบางทีอาจจะมียักษ์สองตัวหรือบางทีเราอาจจะได้เป็นยักษ์ด้วยไม่รู้ว่าครั้งนี้หมาจะได้เป็นยักษ์หรือเปล่าหมาอยากได้เป็นยักษ์หมาอยากพังบ้านเมืองและไล่ตืบพี่ร็อค ไปดูกันเลย โฮ้ยพี่ร็อค
ว่าไงหมาง้อ
พี่ร็อคดูแขนเราดิ
แค่เรากุดๆแปลกๆนะ
ทำไมมันแปลกๆโอ้โหแขนผมเสื้อขาดด้วยฮะ
<laughs> ไล่ทะลุไปอยู่ข้างหลัง
ไล่ทะลุอะแล้วถืออะไรอะพี่ร็อคเหมือนธนูเลยอะ
อ๋อฉันรู้แล้วไว้ทำอะไร
นี่เอายิงตูดพี่ร็อค
เอายิงใจแก
เอ้ยพี่ร็อคเขาไม่ได้ให้เรามายิงกันเองอะด่านนี้
อ้าวเหรอแล้วเขาให้เรายิงอะไรอ่ะ
ด่านนี้เราต้องพิชิตยักษ์
ยักษ์อะไรอ่ะ
ยักษ์ไงตัวใหญ่ๆอะพี่ร็อค
ไม่เห็นสักตัวเลย
เฮ้ยเดี๋ยวเราต้องมาล่ายักษ์กัน
ได้เลย
และความพีคของด่านนี้คือเราอาจจะกลายเป็นยักษ์เองก็ได้พี่ร็อค
เฮ้ยฉันอยากเป็นยักษ์ฉันอยากกระทืบแก
ไม่ผมอยากเป็นยักษ์ผมจะตื้อพี่ร็อค
นี่ฉันหยิกหน้าไม้ใส่หน้าแกด้วย
ไม่นะ
โอ๊ย
พี่ร็อคดูนั่นเด้
เฮ้ย
นั่นน่ะมันมีตัวอะไรบางอย่างพังอยู่เห็นเปล่า
เฮ้ยทำไมพี่ชายตัวบิ๊กบึ้มคนนั้นก็คือใครอ่ะ
เขาคือนักโทษยักษ์
แล้ว
โอ๊ย
เราต้องทำไงเออเราต้องยิงเขาดีกว่าเอ้ย
นี่ไงเรามีอาวุธนี่แน่
เฮ้ยหมาโง่โอ้โหเรายิงแล้วเราตังได้ตังทีละหนึ่ง
โจมตี ทีละ1 บาทยิงตูดมันพี่ร็อคอ่อนนี่แน่ ผมกำลังยิงจุดอ่อนของมันโอ้โนพี่ร็อคมันมาทางนี้แล้วช่วยหมาด้วย
ละกันหมาโง่เฮ้อเฮ้อเฮ้ออุ้ยโอ้โหเขาเรียกท่าไม้ตายได้ด้วยหมาโง่
โอ้ไม่พี่ร็อคเขากำลังมาทางหมาแล้วหมาไม่อยากโดนเหยียบ
เน่ฉันปีนขึ้นบ้านเป็นแผนในการเอาตัวรอดเป็นไงล่ะ
ลูกพี่ช่วยมาด้วยเขามาทางนี้แล้ว
โชคดีหมาโง่
อย่าทำหมาเลยฮะหมาก็แค่ลูกหมาตัวน้อยๆอ่ะเบคอนช่วยด้วย
ทุกคนหมาโง่กำลังจะตัวเย่เอ้า
ไม่ กลายเป็นปุ๋ยไปแล้วฮะ
หมาโง่แล้วเอาเงินไปทำอะไรได้ไหมเนี่ย
เอาเงินไปซื้ออาวุธได้ฮะลูกพี่เขาใกล้จะตัวเย่แล้วพี่ร็อคสู้เขา
เอ้ยฉันก็ใกล้แล้ว
พี่ร็อคก็จะตัวเย่แล้วฮะ
ใช่
โอ๊ยโอ๊ยพี่ร็อคมาติดอยู่ในซากปรักผักพัง
เอ้ยหมาโง่ฉันเลเวล4แล้วเอ้ย
ไม่นะเขาจะตัวเย่แล้ว
จ้ะ เอ้ย
ทุกคนร่วมกัน
จ้ะ อ่ะ
จ้า เออลาก้อยพี่ล็อก
ฉันตัวเย่เพราะมันเลย
เยอะด่านนี้เป็นด่านโรงงานพี่ล็อกโอ้โนเบคอนคลั่ง
โอ้โอ้ไม่ไหนเบคอนวะ
นี่ไงเบคอนยักษ์ยืน bye bye อยู่เนี่ยพี่ล็อกโอ้โหปล่อยพลังด้วย
มาง้อไปเด็ดหัวมันแล้วเอามาทำอาหารเช้า
ขอผมหน่อยเบคอนจะเอามากินกับไข่ดาวโอ้ยเบคอนกระทืบเพื่อนตัวเย่เลยพี่ล็อก
นี่มาโง่ฉันเปลี่ยนอาวุธอ่ะเป็นหนังสติ๊กโอ้โหดูกระจอกกว่าเดิมอีก
อ๋อบะแบะ พี่ล็อกผมกลายเป็นไข่ดาวโอ้โหสุดยอดเลยพี่ล็อกพออัปเกรดและอาวุธแล้วน่ากลัวกว่าเดิมอีก
น่ากลัวตรงไหนวะ
เป็นหนังกระติกก่อนหน้านี้ยังดูมีพลังกว่านี้อีกนะ
ก่อนหน้านี้ยังเป็นลูกธนูดูรุนแรงอันนี้เป็นลูกหมากฝรั่งลูกกลมๆ
นี่นะเบคอนนี่นะนี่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 
มาโง่จุกมันเข้าไปในโรงงานให้มันไปติดกับเร็วสุดยอด
โอ้โนหมาว่าหมานี่แหละติดกับเอาไม่เบคอนจะเหยียบหมา ไม่นะ เบคอนเอออ๋อพี่ล็อกเบะ
ไม่ มาโง่ฉันเปลี่ยนเป็นปืนได้แล้วสุดยอด
เอ้ยทำไมของหมายังโกโลโกโสอยู่อ่ะ
ก็แกอ่อนไง
ถ้างั้นพี่ล็อกยิงเบคอนไปเลยหมาจะไล่เก็บตังค์
มาโง่ฉันกำลังยิงตูดเบคอนเล็งตูดเบคอนอยู่นี่นะตูดเบคอน
ในระหว่างที่ทุกคนต่อสู้ husky เดินเก็บเงิน
โอ้ยโอ้ย พี่เบคอนผมขอโทษพี่เบคอนพี่เบคอนผมขอโทษครับพี่เบคอนผมผิดไปแล้วไปกินไอหมาโง่เถอะครับ
ไม่นานแน่นอน เฮ้ยหมาจะมีตังค์ซื้อปืนแล้วหมาเก็บตังค์แป๊บหนึ่ง
ไอหมาโง่มาช่วยกันทำมาหากินก่อน
เย้พี่ล็อกหมามีตังค์ซื้อปืนแล้ว
เอว
โยทุกคนดูปืนดิอันเบิ่มเทิมพี่ล็อกโรงงานเป็นผุยผง
มาโง่อย่าเพิ่งห่วงโรงงานห่วงกูก่อนกูกำลังจะโดนเบคอนแดก
นี่ไงผมมาช่วยพี่ล็อกแล้วเบคอนมาทางผมแทนแล้วเนี่ยพี่ล็อก
<laughs> ไปเลย ดีมากไปกินหมาโง่เลยเบคอน
ไม่นี่นะเบคอนไปกินพี่ล็อกเลย
เบคอนไปกินหมาโง่แล้ว
พี่ล็อกโรงงานจะระเบิดแล้วเนี่ยมันม่วงม่วงแล้วเนี่ย
เฮ้ยหมาโง่เราต้องล่อไอ้เบคอนมาให้มาติดโรงงานเราจะได้ยิงฟรี
เฮ้ยพี่ล็อกผมเห็นเบคอนกำลังฆ่าเบคอน
<laughs> โอ้เบคอนฆ่าแบบวันตัวเองโอ้เบคอนกำลังจะฆ่าเบคอน
นี่ไงเบคอนกำลังยิงเบคอน
แต่เบคอนกำลังจะยิงเบคอนแล้วเบคอนกำลังจะฆ่าเบคอนเบคอนกำลังจะตาย
เบคอนกำลังฆ่าเบคอนที่พยายามฆ่าเบคอนและเบคอนก็กำลังจะเหยียบพี่ล็อกด้วย
เฮ้ยฉันชนะเย้ฉันเป็นผู้รอดชีวิตเพียงคนเดียวอ๋อมีคนนี่ว่ะ
ทำไมผมต้องตุเย่
เพราะแกนูบไงล่ะ
ไม่ เยอะด่านสวนสนุกพี่ล็อก
<laughs> หุยมาโง่ยักษ์เป็นอะไรอะ
นั่นมันตัวอะไรอะ
สแกรโคหุ่นไลกา
เอ้ยหมาไม่สนหุ่นไล่กามาอยากขึ้นชิงช้าพี่ล็อก
มาโง่ฉันได้ปืนอันต่อไปแล้วเป็นอะไรรู้ไหม
เป็นไรเหรอ
เป็นปืนยิงกล้วย <laughs> โอ้โหยิงออกมาเป็นกล้วยดูกระจอกกว่าปืนธรรมดาอีก
ปืนยิงกล้วย นี่หมาขึ้นมายิงบนชิงช้าสวรรค์นะมันทำอะไรหมาไม่ได้แน่นอน นี่หมาเลเวล6แล้วพี่ล็อกหมาปลอดภัยแน่นอนอยู่ตรงเนี้ยไม่มี พี่ล็อก ชิงช้ามันกำลัง oh no ไม่อย่าพังชิงช้าเนี่ยพี่ชาย oh no พี่ล็อกแหว
ละไก่
มา ไม่ oh no ช่วยมาด้วยเพื่อนฝูงทุกคนฮะ oh no มาอยู่ลำพังพี่ล็อกช่วยมาด้วย
มาโง่แกตัวเย่ยัง อ้าว <laughs> โอ้นั่นไง <laughs> แตกเป็นชิ้นๆอยู่ตรงนั้นน่ะ
เพื่อนยิงมัน
ไม่ อย่า อย่า
ลาก่อยลูกพี่
อย่าอย่าไม่ไม่
เหยียบพี่ล็อก
ไม่ no no no
เลย พี่ล็อกมันกำลังจะตุยเย่แล้ว
no no กูกำลังจะตัวแย่ก่อนมา no no no
oh no เขามาหาผม
Oh yeah baby yeah
ไม่ ไม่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 
yeah
เย้
ฉันรอดอีกแล้วตื่น
จริงๆแล้วหมาตัวเย่แต่มันขึ้นว่าหมารอดอะพี่ล็อก
อ้าวขี้โกงนี่หว่ามาโง่
บ้านต้นไม้
ว้าว
player กลายเป็นตัวยักษ์พี่ล็อกใครจะได้เป็นยักษ์อะ
ใครจะได้เป็นยักษ์ใครวะ
เพื่อนอะ
นี่ไงเพื่อนเพื่อนกลายเป็นยักษ์
แล้วทำไมเพื่อนเป็นยักษ์แค่แว่นตาพี่ล็อก
เฮ้ เฮ้
เพื่อนเป็นอ๋อนี่ไงเพื่อนมาแล้วอ่ะ
เพื่อนมาแล้ว
เอ้ยผมอยากเป็นยักษ์บ้าง
เฮ้เกออย่างแกไม่ได้เป็นหรอกเฮ้โอ้ยฉันกำลังจะปีนหนีอ๋อไม่เพื่อนอย่าอ้าไม่
โอ้พี่ล็อกคลอดลูกเลยฮะ
<laughs> เรียบร้อย
นี่แน่ผมจะเอาปืนยิงกล้วยไปยิงเพื่อนผมจะให้เพื่อนน่ะลื่นกล้วยตุยเย่นี่นะ
โอ้โหสุดยอดน่ากลัวมากเลยหมาโง่
ยิงเปลือกกล้วยเข้าไป
ฟังดูรุนแรงสุดๆ
นี่นะยิงเปลือกกล้วยใส่เพื่อนเขาก็จะลื่นล้มตุยเย่โอ้โนพี่เราเพื่อนมาทางนี้แล้วอ่ะ
ลาก่อยหมาโง่
ผมขอโทษนะเพื่อนผมขอโทษได้ไหมอ่ะผมไม่ได้ตั้งใจผมคือแบบว่า
โอ้โหเพื่อนกระทืบตุยเย่กันหมด <laughs> แมปแล้วอ้า
ผมกลับมาแล้ว
นี่หมาโง่ปืนแมปของฉันเป็นปืนไดเป่าผม
ปืนไทยเป่าผมเหรอ
<laughs> ปืนสีเหลืองๆอะไรก็ไม่รู้เหมือนเพนบอล
นี่แน่ปลานเปลือกกล้วย
<laughs> ปานเปลือกกล้วยวิชาอะไรวะ
กระบวนท่าที่8
โอ้โหสุดยอด
ผมมีปานที่9ด้วยนะ
โอ้โหปานอะไรกัน
โกยจนกล้วยกิ้งพี่ล็อกช่วยมาด้วยเขามาแล้ว
ใช้ปานที่ 9ของแกดินี่
อันนี้ไงปานที่9กำลังใช้อยู่เนี่ยโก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 ยจนลืมกล้วย เอ้ยพี่ล็อกผมเจอฝาแฝดของเพื่อนน่ะ
ฝาแฝดของเพื่อน
อ๋อผมรู้แล้วพี่ล็อกมันเป็นแค่ตัวอวตารของเพื่อนเฉยๆอะแต่เพื่อนเองก็ยิงตัวเองเหมือนกันพี่ล็อก
เพื่อนยิงตัวเอง <laughs> เพื่อนยิงตัวเองด้วย
ไกลแล้วพี่ล็อกเหลือ2 ขีดเท่านั้น
หมายถึงว่าบอสใกล้จะตายแล้วใช่ไหม
เลื่อนแล้วอะ2 ขีด
เอาไม่โอ้อย่า
โอ้ทุกคนช็อตเด็ดกีฬามัน โอ้พี่ล็อกกลายเป็นลิงไปแล้วฮะทุกคน ละก้อยลูกพี่เราจะต้องจุกซ้ายขวาซ้ายขวาสับขาหลอก
อีกนิดเดียวเย้
ทำไมหมาต้องตัวเย่คนสุดท้ายด้วยอ่ะ
เฮ้
เย้ยพี่ร็อคอะ
โอ้โหตัวอะไรวะเนี่ย
ผียักษ์อะ
ผีดูหน้าเขาดิผีเขาหน้าเหมือนปวดขี้อะมั้ง
น่ากลัวพี่ร็อคเฮ้ยพี่ร็อคผมว่าผมซื้อปืนใหม่ได้แล้วนี่ไงปืน rocket เลยไม่รู้เท่ระเบิดดูดิ
โอ้ฉันใช้มาสักพักแล้วอันนั้นน่ะ
เอาพี่ร็อคมีแล้วเหรอ
<laughs> ใช่นี่ยิงแบบไม่ต้องขยับยืนเฉยๆยิงเพราะกูขยับไม่ได้อีกแล้ว
โอ๊ย เฮ้ยพี่ร็อคผีมันจะตายแล้ว
นี่มาโง่ฉันปลดล็อกปืนใหม่ปืนลูกซองแฝด
โอ้ยเท่ระเบิดหมายังเป็นปืนยิงผู้อยู่เลยอ่ะ
เฮ้ยเพราะแกกระจอกไงล่ะ
เฮ้ยพี่ร็อครอก่อนนะเดี๋ยวหมาจะแซงให้ดูนี่หมายิงตูดผี
<laughs> เออตัวแย่ไปซะ
ผีจะตายแล้วพี่ร็อคนี่แน่ตูดแตกไปซะอย่า
พี่ยักษ์ นี่
หมารอดแต่จริงๆหมาก็ตายนะคะสงสัยมันจะบักอะ
<laughs>
เย้ยพี่ร็อค
เอ้ยมาโง่เพื่อนแกนี่หว่า
หมายักษ์
เออ
ไอชิบะบ้าคลั่ง
เอ้ยเขาบอกว่าเป็นยักษ์ที่แบบว่าแรด้วยออกยากตัวนี้นี่ฉันมี speed coil เฮ้อไม่มีทันหรอกเฮ้อฉันอุตส่าห์เสียตังค์ซื้อ speed coil มาไม่มีทางที่จะได้แดก
ละก้อยพี่ล็อก นี่ทุกคนดูที่ขาพวกเราดีมีสปริงแดงด้วย
speed coil
โอ้มันปล่อยพลังพี่ล็อก
โอ้โหมาโง่แกบอกเพื่อนแกคุยกันให้รู้เรื่องได้ไหมว่าแบบว่าใจเย็นๆนะไม่ต้องเดินเหยียบทุกคน
มันคุยคนละภาษากับผมอ่ะพี่ล็อก
เอาอีกแล้วมันภาษาอะไรอ่ะ
ของมันเป็นภาษาชิบะไงของผมเป็นภาษาฮัสกี้
แล้วมันต่างกันไงอ่ะ
ของมันว้าวว้าวของผมว้าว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 
<laughs> โคตรต่างกันปะเฮ้ยมาโง่ฉันลืมบอกแกว่าฉันได้ปืนยิงไอเนี่ยที่ดูดซ่วมอ่ะ
โอ้โหพี่ล็อกปืนพี่ล็อกหน้าเกงขาวมา
เฮ้ยมาโง่ฉันจะได้ปืนใหม่อีกแล้ว
พี่ล็อกทำไมเงินเยอะจังอ่ะ
ฉันเก่งยังไงล่ะ <laughs> เจอ minigun ซะหน่อยแน่สาดไปเลยโอ๊ยโดนอีกแล้วโดนอีกแล้วโอ้ no
นี่นะ
แน่น่ะ
ยิงหูของมัน
ตุยเย่ไปซะ
ยิงอุ้งตีนของมัน
ตุยเย่ ตุยเย่ไปซะ
อย่าละก่อยวู้ฮู้
เย้ จืด
ตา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 เย้ยพี่ล็อกทำไมมันกลางคืนนะ
เฮ้ยแล้วดูยักษ์ดิทำไมเป็นตัวอะไรเป็นช้างเหรอมังโง่
พี่ล็อกทำไมผมเห็นเป็นถ้วยน้ำชา
เออ <laughs> จริงด้วยมันคือไอหัวถ้วยน้ำชา
เอ้ยทำไมมันมืดเงี้ย
โอ้ยมองอะไรไม่เห็นเลยมังโง่
พี่ล็อกผมเพิ่งเห็นเขาคือไก่อะ
ฮะมันคือไก่เหรอ
มันเป็นไก่ที่หัวเป็นถ้วยน้ำชา
<laughs> แต่ไม่ว่าจะเป็นตัวอะไรเขาก็บ้าคลั่งพร้อมที่จะฆ่าเราตัวเย่เหมือนกันหมดเลยโอ้เอาอีกแล้วโอ้ no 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 please no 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 no
ลักก่อยพี่ล็อกนี่ผมกับเพื่อนขึ้นมายิงบนหอคอยแบบหล่อเท
เฮ้ย่กูรอดกูรอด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 หรือเปล่ารอดรอด no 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 no
เออ ลักก่อยพี่ล็อก
เฮ้ยเฮ้ย
นี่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  เพื่อนมันมาทางนี้แล้วเพื่อนฮะเพื่อนผมไปก่อนแล้วฮะเพื่อนบายบาย
ฉันรู้สึกว่าฉันใกล้จะได้ปืนใหม่แล้วแต่ฉันรู้สึกไปเอง
ผมมี 34,000 แล้วซื้อได้ยังอ่ะ
<laughs> เอ้ยมาโง่ minigun สามเอ้ยเย
เย้
้
เย้ตัวอะไรอะพี่ร็อค
เย้ย
อัศวินยักษ์เดี๋ยวมาขอเปลี่ยนอาวุธก่อน
เอ้ยฉันก็เปลี่ยนได้แล้วเหมือนกันมาโง่
ว้าวดูอาวุธผมดีทุกคนอันบิ๊กบึ้มทำไมอัศวินเขาเดินอย่างนั้นน่ะดูดิสงสัยชุดเกราะมันจะเข้าวินนะพี่ร็อคเขาเดินขาทางมากเลยฮะ
<laughs>
ผมจะช่วยยิงในจุดยุทธศาสตร์ให้มันหลุดออกมาจากวินนะ
เฮ้ยเฮ้ย
ในน่ะ
ไอหมาทะลึ่ง
เราวิ่งลุมเขาแบบหล่อเท่มากพี่ร็อคเรามากันแบบทัวร์จีน
นี่เราหมาหมูยังไงล่ะ
เรามาแบบหมู่คณะเย้ทุกคนรอดหมดเลยสุดยอด
โย่
ฮู้
วู้ฮ่าฮ่าโย่
เย้พี่ร็อค
เฮ้ย
ยักษ์สองตัว
โอ้ถ้าอย่างนั้นต้องอัปเกรดปืนซะหน่อยแล้ว
ไม่น่าเลยพี่ร็อคเมื่อกี้เราไปลุมเขาทีเดียวเขามาสองตัวเลยยา
เพราะแกอะหมาโง่ไปล้อเขาว่าเข้าวินน่ะ
พี่ไก่ขอชิมหน่อยดิผมชอบกินบอนชอนน่ะแต่ ไม่เป็นไรครับผมขอโทษครับพี่ร็อคโอนเนาะ
นี่เลย
ไม่
นี่ไง
ซ้ายก็เจอขวาก็เจอ
สมน้ำหน้าแกกินเขาเยอะถึงตาเขากินแกคืนว่าอะไรหมาโง่
เฮ้ยพี่ร็อคนักโทษมันตัวเย่ไปแล้ว
เออเหลือไก่หัวกากาหัวไก่เป็ดหัวกาอะไรเอ้ยเย้
จ้าเย้เราชนะ
<laughs>
ถึงแม้ผมจะตุยเย่ โอ้โนพี่ร็อคกลายเป็นยักษ์
เดี๋ยวกูยังอยู่นี่อยู่เลย
พี่ร็อคนี่ไงพี่ร็อคดูดิพี่ร็อคเป็นบ้า
โอ้มา
พี่ร็อคฆ่าหมาด้วย
<laughs> เป็นไงล่ะหมาโง่ฉันเก่งไหมล่ะ
โอ้โนพี่ร็อคบ้าครั้งใหญ่แล้วทุกคนพี่ร็อคพังทุกอย่าง
บางโง่ฉันกำลังยิงตัวเองที่เป็นผ้า
เฮ้ยผมได้ปืนอันใหม่โอ้โหเท่ระเบิดนี่นะพี่ร็อคอย่าทำหมา
เฮ้ยหมาโง่ฉันรู้สึกว่าตัวเองมันจะอึดกว่าตัวอื่นนะเนี่ย
พี่ร็อคช่วยมาด้วยหมากำลังโดนหมากำลังจะโดนพี่ร็อคเหยียบ
<laughs> ฉันกำลังจะช่วยแกที่กำลังจะโดนฉันเหยียบอยู่
อย่าทำหมาเลยพี่ร็อคหมาน่ารักจะตายเบื่อ อ่ะเอออ่ะเออเออ
เอาแล้วทำไมอ๋อหมาโง่ฉันกำลังสู้กับตัวเองที่กำลังพยายามจะฆ่าตัวเองแล้วฉันก็กำลังจะยิงตัวเองอยู่ตอนนี้โอ้ตัวเองกำลังจะเหยียบตัวเองแล้วโอ้ไม่โอ้มาโง่ no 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 please no no no
แล้วก็ไอพี่ร็อค
คือโดนตัวเองฆ่าตาย
เอ้ยพี่ร็อคจะตุยเย่แล
ใกล้แล้วมาโง่กูก็ใกล้จะตุยเย่แล้วเหมือนกัน
้ว ในนาพี่ร็อค ตุยเย่ไปซะ
เย
ในนา
้ฉันฆ่าตัวเองได้ ย
เราสามารถพิชิตพี่ร็อคตัวยักษ์ได้
หมาโง่ทำไมชื่อมันแปลกๆว่าชื่อยักษ์อะ
หรือว่า
อย่าบอกนะว่า เย้ยหมาโง่
โอ้ผมกลายเป็นยักษ์บ้าคลั่งพี่หลอก
นี่ไม่แก โอ้โหปกติก็สติแตกอยู่แล้ว <laughs> ออนไลน์เหยียบทุกอย่าง
ไม่นะ พี่ร็อคช่วยผมด้วยผมกำลังกระทืบผมฮะ
ฉันกำลังจะช่วยฉันจะช่วยแกยังไงดีฉันจะช่วยแกโดยการยิงแกที่กำลังจะกระทืบแกดีไหม
แฟรงค์สุดหล่ออย่าทำเลยฮะมาล่อเท่มาแบบ
<laughs> นี่มาโง่ปืนของฉันเป็นแบบว่าโอ้โหโคตรหล่อเท่เลยตอนนี้
อย่าทำเราเลยยักษ์หมาสุดหล่อหล่อเท่เท่ระเบิดเท่หล่อคู
ไอ้ยักษ์น่าเกลียดตัวแย่ไปซะ
พละกำลังแข็งแกร่งฉลาดเฉลียวเท่ระเบิด
ไอ้หมาโง่แกจะไปชมมันทำไมมันเป็นยักษ์ที่ไล่ฆ่าเราตัวแย่
ก็มันคือผมอ่ะ
<laughs>
มาซ่อนตัวฮะพี่ร็อค หมาจะลองสูตรซ่อนตัวโอ้โนพี่ร็อคหมาติดอยู่ในซอกแล้วทีเนี้ย
ลาก่อย <laughs> แกกำลังจะโดนตัวเองกระทืบ
ไม่มาติดแหละ
<laughs> เฮ้ยไม่เป็นไรฉันจะแก้แค้นให้แกเองหมาโง่ฉันจะแก้แค้นโดยการที่จะฉันจะแก้แค้นให้แกโดยการที่จะยิงแกนี่แหละ
ไม่น่ายิงตัวเอง
เฮ้ยหมาโง่
พี่ล็อกผมจะตัวเย่แล้ว
เอ้าแกจะตัวแย่แล้วเหรอ
หมายถึงผมตัวใหญ่กำลังจะตัวเย่
เย้เย้
ไม่
เจอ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 
ทำไมผมรู้สึกเจ็บปวด
เจ็บปวดด้วยนะ
นั่นแหละค่ะทุกคนเกมพิชิตยักษ์ของพวกเราเป็นไงสนุกไหมคะ
สนุกดีแต่หมาโง่ว่าแต่เพื่อนก็หายไปไหนกันหมดปล่อยให้เรายิงยักษ์กันอยู่สองคน
อันนี้เราเล่นเป็นเซิร์ฟส่วนตัว2คนฮะเพราะว่ามันค้างบ่อยมากเลยฮะทุกคนใครอยากเล่นเดี๋ยวหมาทิ้งลิงก์ไว้ที่ description ค่ะหมาอธิบายใต้คลิปนะฮะคลิปนี้พวกเราไปก่อนแล้วพี่ร็อค bye bye เจอกันใหม่คลิปหน้า
บาย
พี่ร็อคเราปิดคลิปโดยการไปมอบไหมฮะเอาพี่ร็อคมอบก่อนผมอีก
เฮ้ย ไม่ต้องมอบหรอก <laughs> เรียบร้อย
bye bye ฮะ